หลังฉลองสงกรานต์แล้วควรจะตรวจ ATK ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน หรือ work from home ระหว่างช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน วันนี้จะเป็นวันแรกของการกลับมาทำงาน หลังจากที่ประชาชนชาวไทยได้เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยกันแล้ว สำหรับช่วงฉลองที่สั้นที่สุดคือ ห้า วัน ตั้งแต่วันพุธที่ สิบสาม ถึงอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับบางคนนั้น อาจจะเฉลิมฉลองยาวนานถึง เก้า วัน ตั้งแต่วันเสาร์ที่ เก้า เมษายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน ผู้คนนับล้านได้เข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองสงกรานต์ โดยมีการเดินทางกันเป็นจำนวนมาก ทั้งโดยพาหะส่วนตัวและขนส่งสาธารณะ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่กระทำร่วมกันอย่างใกล้ชิดและมีความเสี่ยง เช่น การพูดคุยร่วมกันเป็นเวลานานในระยะใกล้กว่า สอง เมตร การรับประทานอาหารร่วมกัน และก็การ รดการขอพรรดน้ำดำหัวในระยะใกล้ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการติดเชื้อที่สำคัญก็คือไวรัสโอไมครอนสายพันธุ์ย่อยที่สอง บี เอ จุดสอง นั้น ซึ่งเป็นสายพันธุ์หลักของไทยในขณะนี้ ราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อแล้วจะไม่แสดงอาการ จึงอาจทำให้ผู้ที่เฉลิมฉลองสงกรานต์เกิดติดเชื้อโดยที่ไม่มีอาการ จึงไม่ได้ระมัดระวังตัวเมื่อเดินทางกลับจากเฉลิมฉลองแล้ว ดังนั้นจึงควรปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือ พยายามทำงานจากที่บ้านหรือ work from home ให้ได้อย่างน้อย เจ็ด วัน ในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคในที่ทำงาน ข้อที่สองก็คือถ้ามีความจำเป็นต้องไปทำงานในวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน ขอให้ตรวจ ATK ก่อนเข้าที่ทำงาน ถ้าผลเป็นบวกหรือ สอง ขีด ก็ขอให้ลาหยุดงานทันที ข้อที่สาม ในกรณีในกรณีที่ผลการตรวจวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนเป็นลบหรือ หนึ่ง ขีด เมื่อผ่านไป สาม วันก็คือในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ตรวจ ATK ซ้ำอีกครั้ง เพราะมีโอกาสที่จะติดเชื้อหลังฉลองสงกรานต์ ข้อที่สี่ ในกรณีที่ ATK ในวันที่ สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน มีผลเป็นลบ แต่มีประวัติสัมผัสเสี่ยงในช่วงฉลองสงกรานต์ค่อนข้างชัดเจน มีเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดให้ผล ATK เป็นบวก ก็ขอให้ตรวจ ATK ซ้ำอีกครั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะทำให้โอกาสของการแพร่เชื้อของผู้ที่ไปเฉลิมฉลองสงกรานต์แล้วเดินทางกลับกรุงเทพ โดยมีโอกาสโดยจะมีการติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการลดความเสี่ยงในการที่จะแพร่ระบาดในที่ทำงานกับเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักลงได้ คงจะต้องติดตามตัวเลขสถิติของผู้ติดเชื้อทั้งแบบ พี ซี อาร์ และ ATK ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนเป็นต้นไปอย่างน้อยจนถึงสิ้นเดือนนี้ จึงพอจะเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนว่าการฉลองสงกรานต์นั้นมีผลกระทบต่อการติดเชื้อมากน้อยอย่างไร แล้วคงต้องดูจำนวนผู้ป่วยหนักและผู้เสียชีวิตร่วมกันไปด้วย ขอบคุณที่มาจาก ร้อยแปดพันเก้ากับคุณหมอเฉลิมชัย